ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ เกม Minecraft กัน คือ จะบอกว่า ดังไปหนู จะบอกว่าลืมแนะนำตัวใน part ที่แล้วใช่ไหมว่าตัวนี้มันชื่ออะไร เราจะตั้งชื่อว่า Little เนาะ Little Angel ดีกว่า คือคิดไว้นานแล้วชื่อนี้ โอเค ก็ตอนนี้ เดี๋ยวคืนนี้เป็นคืนที่2ใช่ไหมวัน part ที่2ใช่ปะ กลับก่อน คือตอนนี้อยากจะบอกว่า ฝนมันตกไปนอนก่อน จะได้เช้า วันนี้จะไปล่าหินกัน อ้าว นอนไม่ได้ วันนี้เป็นเพลงสากลนะคะไม่ใช่สากลสิเพลงไทย โอเคออกไปได้ จะเอ๋ วันนี้ก็จะไปตัดไม้กันด้วยเดี๋ยว คือรู้สึกเราจะลืมโต๊ะคราฟไว้ เอาไปด้วย ลืมไว้ไหมอ่ะ โอเคเอาไปด้วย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 เอาเตียงไปด้วยปะ เวลาจะนอนก็ค่อยเอามาลงมา โอเค รู้สึกเราจะคราฟขวานไม่ได้เนาะ เอ้ยเดี๋ยววันมันต้องใช้3บล็อก โอเคงั้นเราก็เอาเป็นดาบไปก่อนละกัน จะมีใครกันนินทาว่าเธอยังไว้อยู่ได้ยังไงโอเคเราต้องไปเก็บหินก่อนเพราะว่า เราจะคราฟที่ขุดไม้ ว่าแต่คือลืมอะว่ามาจากทางไหน เดี๋ยวลืมมาจากทางไหนวะ ลืมอะ อุ้ย แถวนี้มีสัตว์เต็มเลยขอฆ่าหน่อยนะ มาแล้วแล้วก็เอาไปเผา วันนี้ไม่รู้คลิปมันจะมาก่อนเสียงอีกหรือเปล่าเนี่ย คลิปที่แล้วแม่ง เซ็ง รู้สึกเราจะมาจากแถวๆนี้ปะ ฝั่งนู้นแมนบอ ไปทางไหนได้มั้งเนี่ย คือมันจะไม่เจอตัวอะไรใช่ไหมถ้ามาแถวนี้ คือ part ที่2เราก็จะไปอาศัยเขาอยู่กันนะคะ เราจะหาที่ที่สวยๆ ตั้งกลางทะเลแม่งเลย แถวนี้ปะวะลืมอ่ะ ใช่ปะอุ้ยหลุม นี่ไง มีตัวอะไรปะวะ อ๋อ โอเค เราจะมาที่นี่ มันไม่มีตัวอะไรใช่ปะ คือเรามา part ที่แล้วมันไม่มีตัวอะไรใช่ไหม งั้นมาคราวนี้มันก็ต้องไม่มี เดี๋ยวนะ คือคราฟที่ขุดไม่ได้อะ เอาที่ขุดไม้ก่อนละกันเพราะว่า นี่มันจอบ มันเป็นไม้แปรรูป อ่ะ เอานี้มาก่อน มันจะได้เร็วๆ อยู่ไหนวะ นี่ไง เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว กดผิด โอเค โอเค เอาละ แล้วเราก็จะเอามาคราฟไอ้นี่เลย มันน่าจะเร็วกว่าปะ ถ้าเกิดใช้เป็นแบบ อยากขุดเหมืองอ่ะ อยากเล่นกับเพื่อน แต่ว่าเพื่อนข้างบ้านแม่งไม่ว่าง เซ็ง โอเค แล้วก็คราฟเลยดีกว่า เอาอันเหล็กฉันมา ฉันชอบใช้แบบเหล็ก มันเร็วกว่า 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 เอา ไม่นานดีปล่อยเลย รู้สึกได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เหมือนตัวเองมีพลังพิเศษนะเปล่า ดูเซ อ้าว เราไอ้นี่ไว้ตรงนี้เหรอเนี่ย เดี๋ยว ทางนั้น อ๋อ นี่ขุดมาให้หมด ขุดมาให้หมด ขุดมาให้หมด นี่เราทำอะไรไว้มั่ง เราต้องขุดมาให้หมด รู้สึกแถวนั้นจะมีถ่านปะ คือไม่แน่ถ้าลงไปเรื่อยอาจจะเจออะไรก็ได้นะเว้ย แต่ว่าเคยลงไปแล้วมันก็ไม่มีอะไร เดี๋ยว เราจะเอาหินไปให้เยอะที่สุด โอเคค่ะ เราก็ได้กลับกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยว ไม่ได้ เพลงขัดไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไม่อยู่นาน เราจะหาหินให้เร็วที่สุด ตัดแม่งให้หมด คือหูกูแว่วแล้วกูได้ยินอะไรแปลกๆปะวะ อ๋อ น้องไก่ โอ้โห ใจแป้วเลยกู โอ๊ย แบตจะหมด ช่างมัน นี่ไงถ่านเจอแล้ว เอามา เอามา เอาถ่านมา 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 ปลูกบ้านทำอะไรให้ใกล้ๆแถวนี้ดีกว่าวะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก โอเค ลงไปเดี๋ยวขึ้นไม่ได้อีกกู ยังโง่ๆอยู่ อันเดี๋ยวเราใช้บล็อกต่อได้นี่หว่า โอเคต่อมา มันจะไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหม ไม่ โอเคเดี๋ยวเราก็ ต่อไม้ขึ้นไป โอเค ไหนดูซิแถวนี้มีอะไร คือลงมาแถวนี้บ่อยแล้วไม่เห็นเจอพวกซอมบี้เลยมันก็เป็นคล้ายๆถ้ำนะทำไมไม่เจอก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เราเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะเย็น เรายังสำรวจหมู่บ้านไม่ครบเลย เอา เราก็ไม่เมาชีวิตเป็นคนเราร่างกายและวิญญาณนี่ขึ้นทางนี้ กระโดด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 เตรียมดาบเผื่อเจอตัวอะไรไม่ชอบมาพากล โอเคตอนนี้เราจำทางได้แล้วนะคะว่าทางกลับหมู่บ้านมันอยู่ทางไหน ไม่ต้องข้ามแม่น้ำเสียเวลา ว่าจะหาที่ทำเลแถวนี้สักหน่อย ตัดทรายไว้ทำกระจก มากลับก่อน น้องแกะ น้องแกะ อะไรวะทีเดียวตาย What the หรือเมื่อกี้เรากดรัว น้องไก่น้องไก่น้องไก่นี่ได้ขนไก่มาด้วยเอามาทำอะไรไม่รู้ น้องไก่ เดี๋ยวก่อนเขาให้อาหารไก่เป็นเมล็ดข้าวใช่ปะหมูนี่เป็นแครอทใช่ไหม เดี๋ยวรู้สึก พระอาทิตย์อยู่ทางไหนเนี่ย มันยังไม่ลงนี่หว่า เอาว่าเป็นว่าถ้ามันยังไม่ลงนะคะเราก็ รู้สึกกูจะตัดไม้หมดแล้วนะ เดี๋ยว ตัดฝั่งนู้นก็ได้ไม่รู้สึกว่าไม้มีน้อยหินก็มีแค่17 อัน จะสร้างเหมืองขุดไปลึกๆเลยถ้าเกิดเวลาสร้างบ้าน นี่ไงฉันเจอไม้แล้ว คือมันจะมืดหรือยัง ถ้ามันจะ ตัดนี่ก็ได้อะสวยดี ทำไมกูไม่ใช้ที่ขุดเร็วกว่า ว่าไม่เร็วอะเหล็กดิ เหมือนกันหมดอะ มา ช้ามากอะจริงๆ เคยลองใช้ดาบทองด้วย แต่ไม่ได้ใช้ในมอดนี้หรอก ไม่ได้ใช้ในโหมดเอาชีวิตรอด ไปลองใช้ในโหมด เดี๋ยวนะ เวลาจะทำอะไรต้องดูพระอาทิตย์ไว้ โอ้ พระเจ้า เดี๋ยว หลงทางวะเนี่ย มาทางไหนวะ อ๋อ นู่นไง โอ้เร็วเร็วเร็วเฮ้ย มันวิ่งไงอะกระโดดวิ่งแล้วกัน เร็ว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  ก็อาศัยเขาอยู่เหมือนเดิม เรายังไม่มีเวลา คือเล่นไม่ค่อยเป็นวิดอกไม้ ดอกไม้ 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 เก็บเก็บเก็บ คือเรายังเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ เปิดประตูเข้าไป เข้าไป อุ๊ยอุ๊ยจริงสิ ครับเตาเผา เดี๋ยวครับเตาเผาก่อน วินี่มันคืออะไรอะ บล็อกถ่าน คือถ้าได้บล็อกถ่านเอามานี่เอามาทำอะไรได้เตาเผามาแล้ว ตรงนี้ก็เดี๋ยววางเป็น เตียง เป็นไง เดี๋ยวครับกล่องดีกว่า ไม้มีเยอะอยู่ นี่คือมันฝรั่ง ถ้าเอาวันนี้ได้เป็นมันฝรั่งทอด ตอนนี้เรามีอะไรเยอะสุด เนื้อไก่ รอ เดี๋ยวก่อนถ้าจะคราฟกล่องนี่ รู้สึก จะใช้ไม้กี่อันวะ รู้สึกจะใช้ไม้แปรรูปใช่ไหม เดี๋ยว สร้างบันไดทางลงไปด้วย สร้างนี่ด้วย โหกำลังต้องการเอาเยอะๆเลย เสร็จยังไอ้หนูเอ้ย ตอนนี้เลือดยังไม่ลดใช่ไหม ทำไมได้ไก่สุกมา4อัน ช่างเหอะ ไหนๆก็ได้มาแล้ว เล่นกากๆเกรียนๆโง่ๆก็ขออภัยด้วยเพราะว่า ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ไม่มีคนสอนดูเขาเล่นมา เดี๋ยวกล่องครับมันอยู่ไหนวะ อุ้ย TNT เว้ย เปิดเอามาทำอะไรวะ ไม่มีหรอกมั้งแถวนี้ มองไม่เห็นนะ เพิ่มแสงได้ไหมเนี่ย เราจะรีบนอน เดี๋ยว หาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบน ก็หลังจากที่เราหามานานแล้วก็คือ ที่หาไม่เจอซึ่งก็เพราะว่าข้าพเจ้าลืมใส่ <laughs> ลืมมาทำไม้แปรรูปโง่อยู่ตั้งนาน เก็บไปเก็บไป เดี๋ยว ไปเก็บ ถ่านเนี่ยเก็บ เชื้อเพลิงก็เก็บไปสัก10อัน เหลือไว้3อันช่างเถอะ โอเค จะมาเอาก็ค่อยมา เก็บ อ่าฮะโอเคโต๊ะครับเรา เอ้ยเดี๋ยวเก็บเชือกด้วย เก็บนี่ด้วย เก็บนี่ด้วย เก็บให้หมด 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 โอ้โห เยอะเนี้ย ไม่ได้อะไรมาตั้งหนาไม่รู้ คลิปนี้เราก็ตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ ขุดเหมืองแล้วกัน เป็นเรื่องโอเค เราก็จะ จบกัน ด้วย หนู บุคคลที่3สิหนู หนูมองหน้าพี่คล่องเหรอ อุ้ยโทษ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  โอเค เราก็นอน เดี๋ยว มันนอนยังไงวะ คือเราปรับมุมแบบนี้ไม่ได้เหรอ ดูดิเห็นท่านอนค่ะ โอ้ย คือมันต้องเล่น2คนใช่ไหม โอเค นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย